งอกแล้ว รากยาวมากแล้วด้วยค่ะ ก็เอาไปเพาะลงถาดเพาะกล้าเหมือนเดิม ก็ค่อยๆเพาะ ก็ได้นะคะ เพราะว่ารากเขายาวนิดนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ มาพบกับช่องเทพมงคลฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมาสาธิตวิธีการแช่แล้วก็บ่มเมล็ดเมล่อนให้ดูกันนะคะ ในแบบฉบับของเทพมงคลฟาร์มเนาะ อุปกรณ์และวัสดุที่ใช้ก็คือจะมีน้ำธรรมดานะคะ อุณหภูมิห้อง แล้วก็ น้ำร้อน ผ้าด้ายดิบ กระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็เมล็ดนะคะ เมล็ดที่เราจะใช้บ่ม และกระติกที่ใช้ในการบ่มเมล็ดหลังจากที่เราแช่น้ำไปแล้วค่ะ เมล็ดที่เราจะทำการบ่มให้ดูในวันนี้นะคะ จะเป็นเมล็ดจันฉาย นี่นะคะ จะมีชื่อพันธุ์ lot number จำนวนเมล็ด วันที่บ่ม และเวลาที่บ่มนะคะ น้ำนะคะ จะใช้น้ำอุณหภูมิห้อง สองส่วน และตามด้วยน้ำร้อนหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน จะได้ความอุ่นในระดับพอดีที่เราจะใช้แช่เมล็ดนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดมาเทใส่ ได้เลย คนๆเมล็ดให้ โดนน้ำได้ทั่วถึงสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้พอ แล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้จนครบหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สำหรับเมล็ดของเราที่มงคลฟาร์มนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ครบหนึ่งชั่วโมงเราจะมาดูกันอีกทีค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ โอเค เรามาดูเมล็ดกันนะคะ อันนี้นะ จะเห็นว่ามีทั้งเมล็ดที่จมแล้วก็เมล็ดที่ลอยนะคะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เขาจะจมเขาจะลอยก็ช่างเขานะคะ เดี๋ยวเราเอามาห่อใส่ผ้าแล้วก็บ่มกันนะคะ ก็ ใช้กระจาดหรือภาชนะอะไรก็ได้ในการกรองเมล็ดนะคะ เทเมล็ดออก จากน้ำ แล้วก็เอาผ้า มาชุบน้ำ ตรงนี้นะคะก็คือบิดผ้าให้ แห้งหมาดๆ อย่าให้เปียกนะคะ อย่าให้ผ้าเปียกเกินไป แล้วก็ กระดาษกระดาษหนังสือพิมพ์ เอาผ้าพัสเอาผ้า วางไว้บนกระดาษนะคะ และเอาเมล็ดที่เราเทน้ำออกใส่ลงไปบนผ้า หลังจากนั้นนะคะ กระจายเมล็ดออก ให้ทั่วๆนะคะ อย่าให้เมล็ดเขามากระจุกรวมกันอยู่ที่เดียวนะคะ เพราะว่า ความชื้นจะมากระจุกอยู่ที่เดียวกันทั้งหมด อาจจะทำให้เมล็ดมีปัญหาในการงอกได้ บางจุดมีความชื้น บางจุดแห้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ ห่อได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แท็กที่เราทำไว้วางไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะลืมว่าเราบ่มเมล็ดสายพันธุ์อะไรไปนะคะ แล้วก็ ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เลย แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไว้ในกระติกน้ำนะคะ กระติกนะคะ ก็จะเป็นกระติกเปล่าๆนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง ไม่ต้องใส่น้ำอะไรลงไปนะคะ แล้วเราก็เอาห่อผ้า ที่เรา ห่อเมล็ดใส่ลงไปในนี้เลย แบบนี้ นะคะ ถ้ามันแห้งเกินไปเราก็อาจจะเอาฟอกกี้ฉีดฉีดพรมให้มันมีความชื้นอยู่บ้างนิดหน่อย แต่อย่าให้มีน้ำขังในกระติกก็พอ ปิดฝาไว้ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอากระติกนะคะ ไปวางไว้ที่พื้นที่อุณหภูมิห้องนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเมล็ดเมลอนเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาก็จะเริ่มงอกแล้ว ถ้าในฤดูร้อนหรืออากาศร้อน เมล็ดเขาอาจจะงอกเร็วกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือถ้าในอากาศหนาว อาจจะงอกช้ากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ให้เรามาเปิดดูเป็นระยะระยะเอาแล้วกันเนาะ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสมอไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะว่าเมล็ดที่เราบ่มไว้จะงอกไหม ค่ะ ก็วันนี้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ จากที่เราบ่มเมล็ดไปเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าความงอกเมล็ดที่เราบ่มไปเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ก็จะเป็น ห่อเมล็ดที่เราบ่มไว้ ก็จะมีความชื้นนิดหน่อยที่กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ส่วนกระติกก็ มีความชื้นนิดๆ ไม่ได้เปียก ไม่ได้ จนแบบมีน้ำขังนองนะคะ อ่า อันนี้เมล็ดจันฉายที่เราบ่มไปเมื่อวานตอน สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีก็สี่โมงสิบห้านะคะ เมื่อวานสี่โมงเย็น นี่ก็ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ โอเค มาดูเมล็ดกันเลยค่ะ งอกแล้ว รากยาวมากแล้วด้วยค่ะ คือในช่วงนี้นะคะ อากาศค่อนข้างร้อน อากาศก็จะอุ่นมากกว่าปกติ อากาศอุ่นกว่าในหน้าหนาว ก็อาจจะทำให้รากเขาอะยาวไวนะคะ ก็คือถ้าเราบ่มไปแล้วในช่วงหน้าร้อนเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องมารอดูจนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่อยมาดูก็ได้นะคะ ดูก่อนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ อาจจะสักแบบ สิบสอง ชั่วโมง หรือ ยี่สิบ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูมาเปิดดูก่อนก็ได้ รากเขาจะได้ไม่ยาวขนาดนี้ แต่ว่าถามว่ารากยาวขนาดนี้เพาะได้ไหม เพาะได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่ว่าอาจจะเพาะลงถาดยากนิดนึง เพราะว่าเราก็จะกลัวว่ารากเขาจะหักอะเนาะ แต่เราค่อยๆเพาะก็เพาะได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าจันฉายงอกทั้งหมดกี่เมล็ดนะคะนี่มีเมล็ดเดียวที่ไม่งอกค่ะ ก็จันฉายวันนี้นะคะ งอกทั้งหมด เก้าสิบเก้า เมล็ด เราบ่มไป หนึ่งร้อย เมล็ด งอก เก้าสิบเก้า ก็เท่ากับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ความงอกของจันฉาย แล้วก็เมล็ดเนี้ยเราก็เอาไปเพาะลงถาดเพาะกล้าได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องบ่มต่อไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะ ก็เอาไปเพาะลงถาดเพาะกล้าเลยก็ค่อยๆเพาะก็ได้นะคะ เพราะว่ารากเขายาวนิดนึง แต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องของการเจริญเติบโตแน่นอนค่ะ เจริญเติบโตได้ตามปกติเหมือนกันนะคะ ก็ ในเรื่องของการเพาะกล้าลงถาดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปถัดไปให้ได้ดูกันวิธีการเพาะเราเพาะแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ส่วนคลิปนี้คลิปการแช่แล้วก็บ่มเมล็ดในแบบฉบับของเทพมงคลฟาร์มนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เราจะย้ำกับลูกค้าเสมอว่า เมล็ดพันธุ์ของเรานะคะ ขอให้แช่น้ำอุ่นแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น อย่าแช่เกินไปจากนี้ เพราะว่าความชื้นในเมล็ดเขามีอยู่แล้ว หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเพียงพอต่อเมล็ดพันธุ์ของเราแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องแช่นาน ก็จะเห็นว่าก็สามารถงอกได้แบบนี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝาก ทุกท่านนะคะ ช่วยติชมเป็นกำลังใจให้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามเราไปเรื่อยๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ให้กับทุกคนได้ดู มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ ติชมกันมาได้นะคะ แล้วก็จะทำคลิปถัดๆไปให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ